รายการนี้มีคำพูดที่หยาบคาย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
นะยินดีต้อนรับเขาฮะไม่ได้ปรับเป็น mid only เหรอ
เออ
ปรับนี่
เออมีอะไรนี่หว่าโอ้
มันจะ มันจะปรับคาไว้เลยนะ นี่คือการเกียนเกียนในหรือเกียนดอก
เกียร์นายเกียร์นาย
นะเกียนใน
โห
<laughs> ก็คือการเกียนตะในนะ .a สอง สามคน
โดต้าตังหาโอ
โดต้าสองอ่ะจบ
Let's play some Dota.
จะ
อาจารย์
อาจารย์โอ้โหโหโห
โฮเลยโฮเลยโฮ
ยังจะยังจะมาอีกแล้วไอโฮเลยโฮเลยโฮ
ไอ้นั่นมันแมตช์ที่แล้วแมตช์นี้มันจะมันจะแบบ fucking bitch อะไรพวกนี้
มันจะโอ้โอ้ มันรวย
โอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะ holy shit
<laughs> ขอหน้ากากเอจีอย่างแรกนะฮะ
ครับ แล้วก็ไปฆ่าพ่อมันเลย
ไป Sniper นะ Sniper ปกตินะ ไอปอนะฮะ Sniper ปกติฮะส่วนผมพ่อกำนันนะใส่หมวก
กลัวทำไม holy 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 ถอยมาก่อนอาจจะมาเฮ้ยยิงแม่งเลยชุดมัมอัพ เฮ้ยเห็นมันไหมอ่ะ
ยิงแม่งยิงแม่งเออเปิดบัตร
ทำเหี้ยอะไร
เออนั่นไงว่าแล้วรีบไปไหนอ่ะ
ไปด้านหลังเหรอไปด้านหลังก็เตะดิเฮ้ยผมเตะเฮ้ยเตะเตะ
อ้าว อ้าว
เป็นไรกันนะพวกนี้
ทะคุ
ครับ
แกต้องได้ซูมนะ
ซูมเหรอใจเย็นใจเย็น ผมยังไม่ได้ซูมเลยผมยังเวลสองได้ซ้ำไป
เอาเนอะยังไงดู sniper เล่นเรื่อยๆมันก็เก่งเองรอบนี้ต้องออก berserk นะออกเป็นดูดเลือดใหญ่ไปเลยนะ แล้วก็ไปออกแล้วออกคีแล้วออก Butterfly แทนโอเค
ออกบัตเตอร์ไฟ
ถามถามว่ารู้ไหมไม่มันคืออะไรเหรอ
จอกเกาะ เอ้ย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 ลุนบอลลุนบอลไว้เอ้ยตัวนี้ตัวนี้
นั่นแหละนั่นแหละยิงเลย
แร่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  แร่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 
ไม่น่าเลยนะเอฟชิงกำพลึกก่อนไหมไงงั้นน่ะทำไมผมตายได้เฉยเบย
โอ้โหแกกาก
ไอ้ป้าไอ้สัสไอ้ฟักโย
ถอยมามันเวลหกนะเฮ้ย
ทำไมพอกดอัดปุ๊บทุกคนสำเนียงเปลี่ยนไปเลยอะครับ <laughs>
โอ้โห
ออกแนวจะเหน่อก็ไม่เหน่อนะ มันต้องเป็นภาษาชนิดใหม่แน่ๆมี double damage double damage
ขอ ขอ
พี่เอาเองพี่เวลสี่แล้วนะเฟ้ยถอยไปนี่แน่เห็นไหม double damage
จริง คนที่น่าจะได้คือคนที่เจอมากกว่านะ
double damage เงินมาเนมาเน
เยี่ยมพัง
ไป
มานี่
เลยเอาเลย
เออ
เอาเลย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 
ไม่มีใครซื้อมาเลยโอ้เย่
ใครจะเสียสละเงินอันน้อยนิดไปให้ซื้อม้าล่ะฮะน่ะเออพี่ตูนได้
พี่ตูนนะ
double damage อะเสียสละอะไรบ้างเด็ก
เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเวลห้าเนี่ยเย็บผีมากกว่าพี่อีกอะ
ไม่ได้ออกขี้
ไม่อย่าเดินตามไป
อ้า
เออเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ถ้ามึงไม่
อย่าตามไวเปอร์ไปใช่พี่ชายนำหน้าเลยพี่ชายเร็ว
เห็นว่า
ulti กันเร็วเร็ว
เฮ้ย frame rate เหลือเก้า
มันมันกำลังจะบอกเองว่าอ่อนหัดอะเอฟ เล็งแล้ว
แปะ
เออไม่
ขอบคุณ คือ
ตามะนาวแดง
ใน ตรง
ทองถุงไข่ห้าบาท
ร้านอาเบะที่จำนงสืบทอดห้องน้ำตุยในห้องน้ำชายตุยกันในห้องน้ำชายตุยกันในห้องน้ำชายยี่กูขอโทษ
ไม่มีส้ม
กาก
กาก
<laughs>
เฮ้ย
อ้าวใครตะดึงมา
เอาเลยเอาตุ้ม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 
โอ้แม่ง
เยี่ยม ไม่เขาได้คิวกันหมดแล้วอะเรายังไม่ได้คิวเลย
ไม่ใช่
กาก
ไง โดนทันลาดว่ายังไม่ไม่แรงเท่าโดน เอฟ ว่าแล้วเนี่ย เอฟ เอฟกลับบ้านไปก็ดีนะ
เฮ้ย
ทุกคนตูม
ซูมแล้ว
เฮียตูมคลิป
<laughs>
โคตรเฟลซูมคลิป
บาย
เออ
เออตาย
เอฟ เหมือนเพลงที่แกร้องเมื่อวานไงบายบาย
ไม่ไม่คนที่เคยมองทักฉันไม่เอาดาบจามหัวนี่แหละ
ถ้าครูพร้อมนะตูมมันเลย
เฮ้ยกด R R R ดิ R ไม่ทันนะ
ตูมมันเลยถ้าครูทำไมกากเงี้ย
กำไงงั้นไป ปาดโทโร่
ไปดันป้อมนี้เสร็จไปยืนหน้าป้อมยืนหน้าหน้าหน้าป้อมเออหน้าน้ำพุไปอาบออนเต็น
ฟังเหมือนเอฟกำลังพยายามเรียนเสียงเหมือนหน้าต่อย
เอ้ยไม่ใช่ตอนนั้นแล้วต่อยเซมเบ้นะฮะ
เราต่อยเซมเบะ
<laughs> หน้าต่อยแซมเบ้
เฮ้ยคุณฆ่ามา
ตูมแป้ง
คุณฆ่าที่คุณคู่ควรตูมแล้วตูมแล้วนั่นแหละ พี่
เฮ้ยไม่ไม่ตายเพราะมึงโหดเกินไปแล้ว
ซูมแล้วซูมอีกไม่ตาย
ช่วยพี่ด้วยอ้า
ตองทุงขายห้าบาทตายอีกแล้วกู
เออ
ถอยดีกว่าผม
ถอย
เฮ้ย
พอตายทุกคนดูให้ดี
เออ เออ
ทีนี้เดียวกันอีกแค่สองเดียวนิดเดียวนั้นอี
เออ แอะ
ทำไมเชียร์กันให้ตายอย่างนั้นล่ะฮะ
เฮ้ยเราเป็นคนดีใช่ไหมพี่ตุล
ใช่แล้วต้องเชียร์ต้องเชียร์เพื่อนตาย
ป้อมนี้กัน
นี่แหละนะที่เขาว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายไปกลับบ้าน
ไม่เพื่อนกินนะหาหายากจะตายแต่เพื่อนตายนะหาง่ายง่าย
<laughs> โดนคิว
เพื่อนตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่
ไปออะไรตรงนั้นน่ะ จะอฟาร์มกันเหรอฮะ
มาหลอยปลอมกัน เฮ้ย Invisibility
เสืออะไร
เพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่ออะไร
ยังยังมันยังไม่ตาย
นัด ไม่ไอ้นั่นนะไอ้ไอ้ไลออน
มันไม่ตายไงบอกแล้ว ต้องซูมอีกชั้นหนึ่งอะซูมดูซูมเสร็จยังซูมเสร็จหรือยัง
มาแล้ว
ยังยังอีกห้าวิ
อ้าวเฮ้ยทำไม
เอานะซูมไปเลย
จบแล้ว
เยี่ยมผมลาช็อตก็
ต้องไลออนซูมสามตัวสองตัวซูมไม่ตายนะเพื่อน
ต้องต้องต้องรอยเลือดหน่อยดีกว่านะผมว่า
จะหนีไปไหนกูกล้าเออเออ เอาเชี่ยหายไงวะเนี่ย
เอฟเอฟพาอะไรมาเอฟ พามาตายแท้ๆเลย เยี่ยมพัง อะ เรือใหญ่มาจากไหน เอ้ยอย่าอย่าสด
เปื่อยใช่ไหมเดี๋ยว
อ้าวเอ้ยทำไมพวกท่านถึงทิ้งไวเปอร์มาให้ผมแล้วเนี่ย
ก็ดูสิใครตาย
โอ้โห damage กัน ทันทีเมื่อเรามาถึง
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนมีคนนอกเข้ามา
โอ้หวัดดีดาบวิ่ง
ดีครับ โอ้ยโหลด patch ซี เอส โอ ไม่เสร็จเลยมานั่งลงเกมเอสไหม
นั่นเหรอทำไมโหลดไม่เสร็จละดาบวิ่ง
มันใหญ่ครับ
โอ้มันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
มันใหญ่
แปด
มันใหญ่
ก็มันสอดเข้าตูดได้ไหมอะดาบวิ่งอ่ะ
มันใหญ่
มันใหญ่
โอ้โหพูดเต็มปากเต็มคำมันใหญ่อะ มันยิงเร็วยิงรัวขึ้น
เหี้ยเออ
รู้สึกไปจะไปเด็ดหัวเขานะ จะไปเด็ดหัวเขาใช่ไหมน่ะ เอ้ย อะไรกันเนี่ย
จู่แหวะ
เออ
เอาเฮ้ยไวเปอร์
อ้ากูตายอื้อ อื้อ
ตายเลยตายตายตาย
อีกเออ
ไอ้
เออ
ไอ้
แหละ
เยี่ยม
ทุกคนระวังอ่ะไวเปอร์เวลสิบแปด
วิ่งเข้าชาร์จเลยไหมฮะ
ไปเลยใส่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 เลย อย่าไปกลัวมันอะบอลเตียเตอร์ซูมันเลย
จิ้วแบะ
อ้าว อ้าว ไม่ตายอ่ะ
ทำไมได้อย่างเงี้ยซูไม่ถึงเหรอ
เขาไม่ได้ซูมฮะไม่ใช่เขาซูมไม่ถึง
เออ
หลับ
เออไวเปอร์
โอ้โห
หลับเลย หลับเลย
แล้วก็โดน <laughs> โดนผลของตัวเองชะล้างอีกทีนี่ฮะ
เดี๋ยว ไปไปเด็ดหัวเขาใช่ไหม
<laughs> ผมกำลังสงสัยว่าไอไวเปอร์เนี่ยมันใช่บอสเอ็กเพิร์ดเปล่าวะ
ใช่หมดนัด เอ็กเปิร์มันคุ้มค่าที่คุณคู่ควร
เออ
เออ เอฟได้ข่าวว่าจะไปเด็ดหัวเขานี่
เฮ้ยกูยังไม่ได้บอกเลย
เฮ้ยกูได้ยินจากในใจ
กูจะไปให้เขาเด็ดหัวเฉยๆ
อย่างนั้นไป
<laughs>
ค่ะ
คือที่เราจะอัดรายการวันนี้ก็คือเราจะไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เราจะโชว์เมฟสเต็ปไม่ใช่เหรอ
มันมาโชว์เกียร์ต่างหาก ใครใครบอกเจ็ด
และฆ่าไวเปอร์ให้ได้
มันยังไม่ถึงเวลาฮะ
เรามาโชว์สเต็ปเกียร์
ขณะนี้เวลาแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องตุ๋ยมัน
Sniper
ถอย
ถึงเวลาที่จะตุยมันด้วยดุนแห่งเพลิง
บอกว่า ไปอ่ะต้องไปกับพี่ต้องไปกันทุกคนไม่งั้นก็ตาย
กรรม
เนี่ย
ไปกันเป็นหมู่คณะเนี่ยแหละ
เฮ้ยกดนี่
<laughs> คือปัญหาของโรชานคือผมยิงมันไม่ได้ฮะ
ก็เดินเข้าไปอีกนิดนึง
เดินเข้าไปเดินเข้ามาเออเดินเข้ามาอีกเข้ามาอีก เดินเข้ามาอีก เออเออนั่นแหละ
อ๋อ
ตีจับแม่ง ไปเก็บ
เยี่ยม เยี่ยม
บอกยืนบวกไปเลยตายก็ตาย ไม่ตายก็อยู่ต่อตายกลับบ้านง่ายดิ
Sniper ภาคสนามนะฮะ
ข้าศึกลมลั่นไม่หวั่นเกรง
<laughs> ลอยลอย
แต่ลาลี่รอดไปได้อะ
ข้าศึกลมลั่นก็ไม่หวั่นเกรง
ไอ้ยาชิชาเฮ้ย
ข้าศึกลมลั่นก็ไม่หวั่นเกรง
ผมว่าเพลงนี้เละอ่าร้องให้จบเถอะครับ ผมอยากรู้ท่อนต่อไปแล้วเกิด <laughs> ร้องอีกท่อนเดียวนั่นแหละ โอ้จะอะ
เอ้ย
กูเลงนองล้อลุ่มในดวงใจ
ไอ้ยะ
ข้าศึกลมลั่นไม่หวั่นเกรง
เฮ้ยไวเปอร์หนีก่อน
มาร้องเพลงอย่างไรกา
ครับ
ยิงแม่ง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 
ขอยิกเลย
ยิงแม่ง
<laughs> ถึงถึงก็สงสัยเกมเพื่ออะไรวะ
ยิงแม่ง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 ยิงพองยิงเจ็ดยิงพองยิงยิงยิงแม่งยิง ข้าศึกลมลั่นไม่หวั่นเกรง
ท่อนต่อไปอะพี่ ท่อนต่อไปเถอะพี่
เพลงดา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  เพลงนองล้อลุ่มในดวงใจ
สรุปมีแค่สองท่อนหรือไงเพลงนี้
ทุ่งยาบาเล่ทุ่ง
<laughs> ยาบาเล่
ยา
อย่าบอกอย่าบอกว่านะอย่าบอกนะว่าจบแค่เนี้ย
บาเล่ ทุ่งยาบาเล่
ต้นมานี่ต่อ
อย่างน้อยก็มีท่อนที่สามเพิ่มมา
เฮ้ยปอเดี๋ยวก็ตายหรอก
เฮ้ย
อยู่ได
เอา
้
อะไรวะเนี่ยเอ้อ
อยู่ได
ข้าศึกประชิดประตูเมืองได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
ไวเปอร์ไวเปอร์มาข้างบน เฮ้ยปอมานี่
นั่น เนื้อมันเริ่มไปแล้วอ่ะ
ทุกคนต่างเอาใจอาเบตัง
อ้าว
อาจจะ
เอฟเรียกตู่ไปทำไมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เมื่อกี้เรียกผมไปทำไมเหรอครับ
เพลง
ไม่รู้
นาน
ไม่ไม่มันจะให้เจ้านายโยนแล้วมันก็ไปคาบ
เล่นมุกที่อะไรก่อนจบวะเนี่ย โอเคจบแล้วครับ
เพลงนองล้อลุ่มในดวงใจ